โควิดตอนนี้มันจะกลายเป็นปีศาจหรือจะเป็นเทพที่มาประกาศอิสรภาพให้เรา ไพ่3ใบเนี่ยถามว่าสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็เศรษฐกิจจะดีขึ้นเนี่ยผมก็ยังยืนยันว่าเป็นเดือนเมษาอยู่ดี ถ้าดูจากไพ่อย่างนี้นะมันจะเป็นคนใหม่ การเป็นกลุ่มใหม่คนใหม่ที่จะขึ้นมาบริหารประเทศ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ปีนี้นะคะเป็นปีที่เปรี้ยงปังดังระเบิดนะคะ แล้วก็รับทรัพย์ด้วย ขอให้สิ่งที่ไม่ดีหมดไปกับปีเก่า แล้วก็ให้ทุกท่านเนี่ยค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปีใหม่เราก็มาเปิดเทปแรกกันนะคะ เรามาดูกันว่าในปีนี้จะเกิดอะไรอย่างไรบ้างตามหลักของโหราศาสตร์นะคะ ซึ่งแขกรับเชิญจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ ก็คืออาจารย์พรหมญานเจ้าเก่าทำไมเหรอคะ ก็เพราะว่าเดือนเมษาปีที่แล้วนะคะ แกก็ดูมาเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างตรงมาตลอด เดือนตุลาที่เป็นเทปของอาจารย์พรหมญานเทปที่2เนี่ยก็อาจารย์ก็พูดไว้ว่าเราจะได้เคาน์ดาวน์นะคะ แต่เคาน์แบบ ไม่เต็มที่ไม่เต็มร้อยนัก แต่ก็ได้เคาน์ดาวน์นะคะ เราก็ได้เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้เดี๋ยวเราตามไปดูค่ะ ไปฟังจากอาจารย์พรหมญานเลยค่ะอ๋อสวัสดีปีใหม่ค่ะอาจารย์
สวัสดีใหม่ครับฉลาดครับ
เราได้เคาน์ดาวน์ตามที่อาจารย์บอก แม้แต่ว่าเป็นเคาน์แบบมินิก็ตาม
ครับ
แต่เราก็ได้เคาน์ดาวน์แล้ว อย่างที่อาจารย์พูดเลย
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าคำทำนายผมเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนนะพี่ฉลอดผมเคยทายว่าเมืองไทยจะมีการเฉลิมฉลองเขาดาวงานปีใหม่งานมงคลสนุกสนานแน่นอนแต่จะอยู่ภายใต้กฎระเบียบที่ค่อนข้างเข้มงวดและค่อนข้างจะมีการเต้นการสนุกสนานที่ไม่สุดซึ่งก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงตามคำทำนายมันจะเป็นจุดเปลี่ยนนะพี่ฉลอดเพราะว่าสิ่งที่ทายไว้1ปีเต็มเนี่ยมัน
ใช่ ค่ะ
ค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มที่จะมีโอกาสในอนาคตว่าคำทำนายที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นจริงสูงมาก
ค่ะทีนี้เนี่ยอาจารย์เราก็มาเปิดปีใหม่กันด้วย ผลพวงก็คือโอไมครอนเลยอาจารย์ได้มีพูดเรื่องของโอไมครอนไว้ไหมแล้วมองไว้ว่ามันจะเป็นยังไง
ครับ จริงๆในเทปล่าสุดที่ออกกับพี่แท่งนะฮะของรายการของพี่ฉลอดนะครับ พี่ฉลอดก็ถามตรงนี้เหมือนกันนะว่าแล้วเชื้อที่มัน import เข้ามา แล้วก็ที่มันจะมีการกลายพันธุ์รุนแรงเนี่ยมันจะเกิดปัญหาหรือว่าเกิดการระบาดและทำให้คนเนี่ยล้มตายกันอย่างที่เป็นจริงหรือเปล่าผมก็บอกว่า
เหมือนเป็นเดลต้า
ใช่ผมก็ยังยืนยันตอนนั้นเลยนะว่าผมไม่ได้เห็นเรื่องของการระบาดที่จะทำให้คนไทยเนี่ยกลับมาล้มหายตายจากแล้วก็มีปัญหาเรื่องของการสูญเสียชีวิตอย่างมากมายเหมือนสมัยเดือนกรกฎาคมแต่ผมย้ำคำทำนายผมเสมอว่าเมื่อ ก้าวเข้าสู่ปีใหม่หลังจากเฉลิมฉลองแล้วเนี่ยเมืองไทยเองทั่วโลกเองก็จะมีสัญญาณดีๆที่เกี่ยวข้องกับโควิดที่มันกลายพันธุ์เป็นไข้หวัดธรรมดาคือจริงๆคำทำนายเนี่ยมันเป็นเรื่องของศาสตร์ที่พูดถึงเรื่องการทำนายอดีต ปัจจุบันและอนาคตผมกำลังจะบอกว่าเทปล่าสุดที่คุยกับพี่ชลอตเนี่ยมันเป็นอดีตไปแล้วที่ผมทายไว้ว่าพฤศจิกาธันวาที่กระแสตอนนั้นคนกังวลว่า คนไทยจะติดเชื้อและก็เสียชีวิตรุนแรงจาก
อืมอืม
ไข้หวัดโควิดที่มันกลายพันธุ์เนี่ย จริงหรือเปล่า2 เดือนที่ผ่านมาเองผมก็ยังไม่เห็นการล้มหายตายจากเชื้อตัวใหม่นึกออกไหมฮะ
ค่ะ
คราวนี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
อาจารย์ เปิดไพ่เลยดีกว่า
<laughs> ก็จะบอกว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมเนี่ยในรายการก็ทายไว้เหมือนกันว่าเราจะเจอสัญญาณที่เกี่ยวข้องกับโควิดที่มันจะกลายพันธุ์เป็นเรื่องเกี่ยวกับไข้หวัดธรรมดา
ลองเปิดดูซิ อ่า ค่ะ
แต่ถ้าจะย้ำคำทำนายเนี่ยแน่นอนครับผมก็จะขอยืนยันด้วยศาสตร์ของไพ่พรหมญาณเดี๋ยวเราจับไพ่3 ใบว่าตอนนี้เกิดกระแสว่ามันมีสองทางแยกนะพี่สอนครับว่า
อ่า ค่ะ ใช่
โอไมครอนเนี่ยมันจะเป็นปีศาจหรือจะเป็นเทพที่มาประกาศอิสรภาพให้โควิดมันจบสิ้น
อ่า โอเคมันไม่มีทางตรงไม่มีตรงกลางละงานนี้
ฉะนั้นเนี่ยผมว่าประเด็นที่ควร ใช่
ไม่ปีศาจก็แบบเป็นเทพไปเลย
ผมกำลังมองว่าตอนนี้ ผมจะจับไพ่ดูว่า โอไมครอนเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรดีไหมฮะ
ดีเลยค่ะ
อันนี้คำถามแรกนะครับ
คนคงอยากดูอยู่
เนี่ยครับ ไพ่ใบแรกนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับเพราะไพ่ใบนี้เวลาที่ถามถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะครับมันเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์คืองูเห่าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการแพทย์หรือการฉีดวัคซีนหรือเซรุ่มหรืองูพิษ แต่ว่าเป็นสัญลักษณ์ของแพทย์ทั่วโลกแน่นอนนะฮะก็จะบอกว่าไพ่ใบนี้พอมันขึ้นมาเนี่ย มันแทนเรื่องของผมเชื่อว่าวัคซีนเนี่ยมันมีผล กับคนทั่วไปที่ทำให้งูตัวนี้ไม่ฉกคนไม่ทำร้ายคนหรือว่าพิษตัวนี้ไม่ทำร้ายคนอย่าง และที่สำคัญนะครับถ้าไพ่ใบนี้เห็นชัดเจนมากว่าคนเนี่ยก็ถือมีดดาบไว้ คือพระขรรค์ไว้ก็หมายความว่าเรามีเกราะป้องกันที่จะทำให้งูตัวนี้มันไม่สามารถทำร้ายชีวิตเราได้อันตรายถึงชีวิตนะครับ คราวนี้ไพ่ใบที่2นี่น่าสนใจมากไพ่พระแม่ธรณีตามตำนานของพระแม่ธรณีนั้นนะครับท่านเนี่ยมีบุญญาฤทธิ์ถึงขนาดที่ว่าสามารถนะครับบีบมวยผมแล้วก็
อืม
สามารถรบชนะกับพญามารพญามารเนี่ยคือยักษ์ที่จะมาทำร้ายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันที่ท่านจะตรัสรู้ ใบนี้น่าสนใจมากมันแทนการชนะศึกหรือการรบชนะมารหรือเหล่า พวกปีศาจต่างๆเมื่อกี้ผมเพิ่งพูดไปเลยนะว่าโควิดตอนนี้มันจะกลายเป็นปีศาจหรือจะเป็นเทพที่มาประกาศอิสรภาพให้เราแต่ใบนี้มันแทนการชนะศึกเลยครับก็ถือเป็นไพ่ที่ดีนะครับแต่ไพ่ทศกัณฐ์ออกรบเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเราคงหลีกเลี่ยงการระบาดใหญ่
โอ้โห
ที่มันติดกันเป็นหมู่ใหญ่คงไม่ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้น่าสนใจเพราะแม่ธรณีเนี่ยรบกับยักษ์นึกออกไหมฮะ รบกับยักษ์ผมพูดอยู่เสมอว่ามันหมายถึงการรบชนะศึกแต่ศึกเนี้ยมันจะสูสีมากพี่ฉลอด
อืม
มันจะสูสีกันมากว่าการถกเถียงในเรื่องของการ ว่าเชื้อเนี่ยมันจะเป็นกลายพันธุ์เป็นอสูรร้ายหรือกลายพันธุ์เป็นเทวดาเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะได้คำตอบเนี่ยไม่น่าเกินวันที่21เดือนมกราคมเนี่ยเราจะได้คำตอบแล้ว
แต่ถ้าดูจากอันนี้ยังไม่เห็นชัดเหรอว่าตกลงเป็นอสูรหรือเป็นเทพ
ถ้าดูจากตัวเนี้ยไพ่พระแม่ธรณีผมพูดประวัติไปเมื่อกี้คร่าวๆว่าท่านน่ะรบชนะยักษ์ หรือเหล่าพญามารเพราะทศกัณฐ์เนี่ยมันเป็นตัวแทนของยักษ์ฉะนั้นศึกเนี้ยผมเชื่อว่าพระแม่ธรณีจะรบชนะศึก คือพูดง่ายๆคือโอไมครอนเนี่ยจะไม่สามารถชนะ เรื่องของวัคซีนและยารักษาโรคได้ตอนนี้
ทีนี้อาจารย์ดูหน่อยว่าถ้าเผื่อว่ามันจะจบ นะคะมันจะจบประมาณเมื่อไหร่อ่ะ
ไพ่หนุมานกับเบญจกายนะครับไพ่พระแม่โพธิ์ศพเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับผมเลยนะครับแล้วก็ไพ่พระอินทร์นะฮะ ไพ่สามใบเนี้ยไพ่หนุมานกับนางเบญจกายมันแทนการรบชนะเหมือนกันแต่มันเป็นการชนะแบบรวดเร็วแล้วก็เป็นการจบเกมแบบกระทันหัน
อืม
นะฮะ
<laughs>
แล้วไพ่พระแม่โพธิ์ศพมันพูดถึงการกินการอยู่ชีวิตที่มันอุดมสมบูรณ์การใช้ชีวิตใหม่ที่ดีนะฮะส่วนไพ่พระอินทร์เนี่ยมันเป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถือว่ามีบุญญฤทธิ์ที่สูงมากกำลังจะบอกว่าจากไพ่สามใบเนี่ยถ้าดูจากไทม์ไลน์เนี่ยมันจะพูดถึงเดือนประมาณเดือน4เดือน4ของไทยเนี่ยคือถ้านับเดือนมกราธันวาใช่ไหมธันวามกรากุมภามีนา
อืม
เนี่ยผมเชื่อว่าเราจะได้ข่าวดีมากๆและเกี่ยวกับเรื่องโควิด -19 ที่กลายพันธุ์ตัวนี้
อืม
ฉะนั้นผมก็ยังยืนยันว่า
ก็คือ ไตรมาสแรก
ช่วงก่อนปีใหม่ไทยครับก่อนจะเข้าปีขาล
อืม ค่ะ
มันจะจบสิ้นในเรื่องของโควิด -19 แบบกระทันหัน
อืม คือชอบอาจารย์อย่างหนึ่งหรือเปล่าคืออาจารย์เนี่ย เหมือนชอบรับคำท้าเพราะว่าเรื่องที่ดูนี่มันจะเกิดขึ้นภายในเวลาอันใกล้มากเลยและอาจารย์ก็ไม่ย่อท้อก็คือว่าดูตามที่อาจารย์มีความเชื่อมันเห็นผลเร็วดีเดี๋ยวเราก็รอดูตรงนี้กัน
คือจะบอกว่าคำทำนายของการดูดวงด้วยโหราศาสตร์เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่มีอะไร 100% พี่ฉลอดครับมันจะบอกภาพรวมๆกว้างๆว่าเราควรต้องระมัดระวังตัวอะไรและไม่วิตกเกินไปพี่ฉลอดถ้าเกิดวันนั้นที่เราออกรายการกันล่าสุดถ้าคนเรามันทุกข์ถึงขนาดว่าพฤศจิกาธันวาเนี่ยคนมันจะล้มตายข้างหนุนมหาศาลเนี่ยแล้วคนไม่มีพลังบวก
อืม
ไม่มีคำทำนายที่เป็นเรื่องของการให้สติให้มีกำลังใจจะอดทนอีกฝั่งนึงนะครับผมเชื่อว่าอย่างที่พี่ฉลอดพูดคนคงไปโดดน้ำตายกันหมด
อืม อืม
คนคงทุกข์กันหมดไปแล้วถูกไหมฮะแต่2เดือนที่ผ่านมาจะเห็นว่าศาสตร์การทำนายด้วยไพ่พรหมญาณเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่ให้เตือนสติคนอย่าประมาท
ใช่
และให้กำลังใจคนว่าถ้าอยู่ต่อไปเนี่ยคำทำนายมันเป็นจริงเนี่ยผมเชื่อว่าคุณจะมีกำลังใจเดินต่อไปข้างหน้า
ค่ะก็อันนี้เป็นกำลังใจที่สำคัญที่เพราะว่าอาจารย์ได้ดูเปิดไพ่ไว้แล้วก็บอกว่าเราเนี่ยจะดีมากประเทศไทยแล้วก็จะรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลไปอีก10 ปี
ครับ
มันจะมาได้ยังไงมาทางไหนต่างประเทศในประเทศหรืออะไรยังไงอาจารย์ถามทางไพ่ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ นี่พระฤหัสบดีมันแทนเรื่องของดาวต่างประเทศนะครับแล้วก็พี่ฉลองเป็นเรื่องที่แปลกเวลาจับไพ่พรหมญานจะบอกถึงเดือนด้วยนะครับเดือนเมษายนพระพายนี่คือเดือนเมษายนนะฮะนี่คือเดือนเมษายนนะครับ
อืม
แล้วก็ใบสุดท้ายนี่นะครับมันเป็นไพ่พระอภัยมณีกับนางพิสมุทรกำลังจะบอกอะไรครับไพ่3ใบเนี่ยถามว่าสถานการณ์มันจะเริ่มดีขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็เศรษฐกิจจะดีขึ้นเนี่ยผมก็ยังยืนยันว่าเป็นเดือนเมษาอยู่ดีเพราะไพ่เดือนเมษามันขึ้นแต่
อืม
กลุ่มของ ต่างประเทศ ยังให้ความสำคัญอยู่กับการท่องเที่ยวต่างประเทศการลงทุนต่างประเทศนักธุรกิจต่างประเทศธุรกิจที่เกี่ยวพันกับต่างประเทศเนี่ยจะนำหน้ามาก่อน
อืม
ส่วนใบสุดท้ายเนี่ยธุรกิจที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ย พระอภัยมณีกับน้ำเพชรสมุทรมันแทนเรื่องวรรณคดีไทยนะก็เลยบอกว่า มันยังค่อยๆกระเตื้องและยังต้องใช้เวลาในการรื้อฟื้นพอสมควรฉะนั้นก็ยังยืนยันว่าธุรกิจที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับ การที่ทำให้เมืองไทยดีขึ้นคือจะเกี่ยวพันกับส่งออกนำเข้าต่างประเทศธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสื่อต่างๆที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์หรือเป็นเรื่องของเทคโนโลยีหรือของล้ำนำสมัยนวัตกรรมต่างๆครับ
อาจารย์ ในปีนี้เนี่ยนะคะ อะไรจะเป็นปัจจัยหลักเป็นตัวชูโรงเลยแล้วก็ทำให้เราเนี่ย ฟันฝ่าไปได้จะมีเหตุการณ์อะไรพิเศษหรือว่ามีอะไรที่ไม่คาดคิดไหม
ถ้าเรื่องของโรคระบาดเนี่ยนะครับพี่ฉลอดผมเชื่อว่าสิ้นเดือนมกราเนี่ยเราจะรู้ผลแล้วล่ะว่าโอไมครอนมันคืออะไร ถ้ามันเป็นสัญญาณดีอย่างที่ผมบอกนะครับผมเชื่อว่าเดือนเมษายนเนี่ยโควิดน่าจะจบละ แต่ผมจะห่วงอยู่อย่างหนึ่งคือช่วงการเปลี่ยนดวงเมืองของปีนี้เป็นปีสำคัญมากนะพี่ฉลอดเพราะว่ามันเป็นปีครบ240ปีของกรุงรัตนโกสินทร์
อืม
ซึ่งมันจะคล้ายๆกับย้อนกลับไปเมื่อสมัยกรุงธนบุรีกับรัชกาลที่1เป็นช่วงเวลานั้นนะครับกำลังจะบอกว่าในช่วงเวลานี้สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดคือเรื่องของการเมืองครับ
อืม อืม
การเมืองภายในเนี่ยน่าห่วง ไม่ว่าเพราะว่าดวงในช่วงนั้นมันจะมีเรื่องของการปฏิวัติ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของ ผู้มีอำนาจค่อนข้างสูง ฉะนั้นกำลังจะบอกว่าเสถียรภาพของรัฐบาลในช่วงแต่มกราจนถึงเมษาเนี่ยน่าห่วงการเมืองยังเป็นเรื่องที่น่าห่วงอยู่ มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองค่อนข้างสูงนั่นเรื่องที่หนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
เรื่องที่สองเนี่ยผมยังไม่ได้ทำรายละเอียดเกี่ยวกับการถอดรหัสของดวงดาว แล้วก็รหัสของดวงเมืองอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งที่ผมห่วงอีกเรื่องหนึ่งคือ
อืม
ในปี 2565 เนี่ยมันจะมีการ สูญเสียบุคคลระดับแถวหน้าของประเทศ ระดับสูงระดับประเทศนะครับซึ่งผมเคยทายเมื่อเดือนตุลาคม ว่าจะมีการสูญเสียบุคคลสำคัญเนี่ยปีนั้นก็มีการสูญเสียกันเยอะพอสมควรในปีที่ผ่านมาแต่ปี 65 เนี่ยต้องระวังครับมันจะทำให้ประเทศชาติเนี่ยมันจะสูญเสียบุคลากรที่มีความสำคัญระดับชาติเลยอันนี้ก็ต้องระวังเรื่องที่1เรื่องที่2นะครับส่วนเรื่องที่3สิ่งที่ผมห่วงนะครับผมไปห่วงในเรื่องของการเมืองระดับโลก เพราะปีนี้นะครับต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับสงครามใหญ่ และเรื่องเกี่ยวกับ
อ๋อ
การกระทบกระทั่งในเชิงของสงครามที่รุนแรงในระหว่างประเทศเนี่ย มันจะมีผลค่อนข้าง
อืม
ทำให้ประเทศอื่นทั่วโลกได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน อีกเรื่องสุดท้ายที่น่าห่วงอย่างนึงนะครับก็คือเรื่องของภัยพิบัติ ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนกลัวเรื่องน้ำท่วมในประเทศไทย ซึ่งผมที่ผ่านมาผมบอกผมยังไม่ห่วงในปีนี้ผมห่วงเรื่องโรคระบาดเมื่อโรคระบาดจบแล้วเนี่ยปีหน้าสิ่งที่น่าห่วง ของเมืองไทยคือภัยพิบัติใหญ่เรื่องน้ำท่วมอาจจะมี แล้วก็ของโลกเนี่ยชัดเจนแน่นอนมีเกือบ 100% และคุณจะเห็นภัยพิบัติที่มันรุนแรงถึงขนาดที่ว่ามันจะเป็นประวัติการณ์ของการเกิดภัยพิบัติใหญ่ของโลกที่นับถือว่าเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งเลยครับที่รุนแรง
อืม
นะครับ
อาจารย์แต่พอฟังหลายๆปัจจัยแล้วก็ตอนช่วงต้นอาจารย์ก็บอกว่าประเทศไทยจะรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลเนี่ยนะคะ
ครับ
ขอให้อาจารย์เปิดไพ่ เราดูกันเลยว่า เราจะไปได้อย่างนั้นจริงไหมจาก5ปัจจัยที่อาจารย์พูดมาเนี่ยมันคือฟังแล้วมันเหมือนว่าเอ๊ะแล้วมันจะไปยังไง มันจะไปได้จริงไหมมันจะไปได้ด้วยอะไร
คือ อ่ะได้ครับเรามาดูไพ่พรหมญานกันนะครับ ไพ่พญาราชสีห์ขึ้นนะฮะ
โอ้
แล้วก็ไพ่พระพิฆเนศปางราชาโชคขึ้นนะครับ
โอ้
ไพ่พญาพาลีจากปูทศกัณฐ์ขึ้นนะครับ คราวนี้อย่างที่บอกไปนะครับคือไพ่สองใบแรกเนี่ยไพ่พญาราชสีห์เนี่ยมันแทนคนที่มันขึ้นสูงสุดนะฮะหรือดินแดนที่เรียกว่าเป็นดินแดนสุวรรณภูมินะฮะสิงโตเนี่ยนะครับก็จะบอกว่าเมืองไทยเนี่ยพี่สลัดจะสังเกตดูนะว่าเวลามันเกิดวิบัติวิกฤตการณ์อะไรต่างๆนานาเนี่ยเราเหมือนจะกระทบหนักแต่ไม่หนัก
ว้าว
อย่างโควิด -19 เนี่ยทั่วโลกเขาหนักกว่าเราเยอะนะครับของเมืองไทยนี่ก็ผ่านพ้นไปได้ และก็ไม่ถือวิกฤตจริงๆนะครับส่วนใบกลางจะสังเกตว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนไทยก็ยังถือว่ากินดีอยู่ดีในระดับที่ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้ลำบาก แต่ใบสุดท้ายเนี่ยผมก็ยังยืนยันว่าไพ่พญาพาลีจากพุทธสกันเนี่ยมันแทนการลบลาฆ่าฟันในเรื่องของเชิงการเมือง แต่ไพ่ใบกลางเนี่ยผมสบายใจอย่างหนึ่งคือว่าท้ายที่สุดแล้วผมเชื่อว่า
อืม
เมืองไทยเนี่ยมันยังมีเรื่องของอาหารการกินเรื่องของวิถีชีวิตคนความพอเพียงอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้คนไทยเนี่ยไม่ได้ลำบากมากครับพี่ชลอตและมันจะเริ่มดีขึ้น
ใช่ คือ
ด้วย
ใช่เราก็ต้องยอมรับแหละว่าโควิด2 ปีมาเนี่ยมันก็มีคนตกงานมีคนที่ขาดรายได้นะคะอย่างศิลปินดาราอะไรพวกนี้ก็ขาดรายได้กันไปแต่คำว่าไม่ได้กระทบเนี่ยมันคงไม่ได้หมายถึงว่าโอ้โห เขาไม่กระทบเพียงแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยประเทศเรายังไปได้อยู่
ถูกครับใช่ครับ
ใช่ไหมอาจารย์เพราะว่าเดือนธันวาเนี่ยพอไปตรงไหนก็ร้านก็เต็มหมดเลยนะยิ่งตอนที่พอเราประกาศเปิดเมืองแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ถูกครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับผม
ร้านค้าก็ยังเต็มคือมันยังมีชีวิตชีวามันไม่ใช่เป็นเมืองที่แบบโอ้โห
เป็นล้างเลย
พอถึงแม้จะเปิดเมืองทุกคนก็ร้างหมดอย่างเงี้ย
ผมกลับมองว่าไพ่อย่างเงี้ยผมเชื่อว่า ในเศรษฐกิจของปีหน้าเนี่ยมันปีเนี้ยมันดีกว่าปีที่แล้วอยู่แน่นอนดีขึ้นแน่นอนอยู่แล้ว มันจะไม่หนักหนาสาหัสเหมือนปีที่แล้วแล้วมันจะดีขึ้นกระเตื้องขึ้นเรื่อยๆตามลำดับเพียงแต่จะให้มันสมบูรณ์แบบโอ้โหกลับมาเร็วเลยคงไม่ใช่พอไพ่ใบนี้มันพูดถึงการยังเป๋ไปเป๋มาอยู่ยังต้องใช้เวลาในการรื้อฟื้นในเรื่องของเชิงเศรษฐกิจนะครับแต่สิ่งที่ผมทายไว้ในเรื่องของภัยพิบัติหรือเรื่องของสงครามเรื่องที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยผมว่ามันไม่ได้กระทบกับเมืองไทยมาก มันเป็นเรื่องของโลกมากกว่า
อืม
ผมก็จะบอกว่าเหมือนกันเลยพี่ฉลอด1ปีที่ผมทายเรื่องโควิดมาเนี่ยหลายคนจะกังวลว่าประเทศเราจะกระทบเยอะผมย้ำอยู่เสมอแม่นะ ต่างชาติจะหนักกว่าเราเยอะซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมาตลอด1ปีนะครับ
อาจารย์คะอันนี้เดี๋ยวข่าวการเมืองเขาอาจจะสนใจอาจารย์เปิดไพ่มาเลยมันมีการเปลี่ยนผู้นำบ้านเมืองไหม
โอ้โหอันนี้ผมว่าเป็นประเด็นของคนที่สนใจมาตลอด2ปีเนี่ย
<laughs> ไม่แต่ว่าทุกทีเรายังไปรบกับโควิดอยู่ไงแต่ตอนนี้ลองดูซิเพราะว่ามันมีหลายคนมากที่พูดเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางผู้นำทางการเมืองนะอาจารย์ว่ามาเลย
ผมอย่างนี้นะไพ่น่าสนใจมากคือไพ่ปีขานนะไพ่นี้คือไพ่ปีขานนะไพ่ปีขานไพ่ปีเสือเนี่ยนะผมก็จะบอกว่าอย่างที่บอกไปครับเมื่อก้าวเข้าสู่ปีขานแล้วเนี่ยไพ่อีก2ใบเนี่ยเป็นไพ่พระแม่ธรณีไพ่การเฉลิมฉลอง นะครับไพ่การเฉลิมฉลองพระแม่ธรณีการชนะศึกใบนี้ยังออกอยู่นะ เห็นไหมการชนะศึกแล้วใบนี้เหมือนการเฉลิมฉลองผมเชื่อว่าเมษาเนี่ยจะมีคนไทยจะมีข่าวดี2เรื่อง1โควิด -19 น่าจะจบ2เราอาจจะพบผู้นำใหม่หรือการ เปลี่ยนแปลงการเมืองเนี่ยค่อนข้าง เร็วกว่าที่กำหนดด้วยซ้ำไป ฉะนั้นถ้าเกิดใครลุ้นอยู่
เอาเป็นว่าเปลี่ยนให้คุณถูกไหมเปลี่ยนให้คุณกับบ้านเมือง
ผมว่าเปลี่ยนให้คุณ คนเดิมคงไม่ใช่ถ้าดูจากไพ่อย่างนี้นะมันจะเป็นคนใหม่ การเป็นกลุ่มใหม่คนใหม่ที่จะขึ้นมาบริหารประเทศ
โดยไม่ปฏิวัติเหรอ
เมื่อกี้บอกไปแต่ตอนต้นแล้วครับว่าดวงเมืองไทยตั้งแต่มกราจนถึงเดือน เมษาเนี่ยมันมีได้4เรื่องเลยครับไม่ว่าจะเป็นยุบสภาลาออกปฏิวัติรัฐประหาร มันมีอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้นแน่นอนพี่ฉลอด4เดือนนี้ยังไงก็น่าจะมีโอกาสเห็น นะครับ
คือมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแต่ว่าจะประเภท
ใช่ครับ
ในดีกรีไหนก็อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าอันนี้
ถูกต้องครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการชม เพราะว่าเรื่องการเมืองนี่แบบว่ามัน มีความเสี่ยงอยู่เยอะอยู่เหมือนกันค่ะอาจารย์ก็เอาสุดท้ายเลยว่าอาจารย์ลองให้กำลังใจกับผู้ชมนะเพราะว่าตลอด1ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
พี่คิดว่าเราสองคนเนี่ยโดยเฉพาะอาจารย์เนี่ยก็ได้ทายอะไรที่มันเป็นบวกบวกทำให้คนมีพลังมีกำลังใจเหมือนที่อาจารย์พูดอยากให้อาจารย์ให้กำลังใจแล้วก็อาจจะด้วยไพ่ของอาจารย์เนี่ยว่า
ครับ ครับ
เราจะเดินต่อไปได้แน่นอนไปยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวผมจับไพ่สรุปให้ดีกว่าว่าตอนนี้คนกำลังจิตตกเหมือนตอนช่วงเดือนพฤษภาไอ้เดือนพฤศจิกา ผมจะลองดูอีกครั้งนึงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะมีข่าวดีอย่างที่ผมทายไว้ตั้งแต่ต้นรายการหรือเปล่านะครับ เนี่ยไพ่ใบแรกที่มันขึ้นเนี่ยเป็นไพ่เดือนพฤษภาคมนะหมายในการเฉลิมฉลอง นะมันพูดถึงการชนะศึกนะใบนี้คือพระกฤษณะรบชนะกับยักษ์เหมือนกันตามตำนานนะครับแต่คราวนี้ไพ่สองใบเนี่ยถัดมาเนี่ยไม่ค่อยดีนะก็เลยจะบอกว่าใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะใบนี้มันพูดถึงการเจ็บป่วยนะใบพญาครุฑกับนางกากีเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยอันนี้เสี่ยงนะต้องบอกว่าเสี่ยงเพราะมันหมายถึงการล้มบาดเจ็บที่ค่อนข้างรุนแรง แต่ใบสุดท้ายเนี่ยนะครับเป็นไพ่ พานบุญจับนางมโนราเนี่ยนะครับต้องบอกว่าไพ่ใบนี้มันพูดถึงเรื่องการยื้อกันการดึงกัน นั่นก็จะบอกว่าอะไรครับในระยะเวลานับแต่นี้ไปตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเมษาเนี่ยสิ่งที่มันจะยื้อกันดึงกันเนี่ยผมกลับไม่ห่วงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะ ผมกลับห่วงเรื่องของการเมือง การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมากกว่าส่วนโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะประคองไปได้จนกระทั่งตามวาระที่ผมพูดคือเดือนพฤษภาคมเมษาพฤษภาทุกอย่างน่าจะจบ นะครับก็ยังยืนยันคำทำนายที่ผมทายไว้ตลอดผมไม่เคยเปลี่ยนคำทำนายนะพี่ฉลอด
ค่ะ ค่ะคือต้องบอกผู้ชมว่าบางทีเนี่ยผู้ชมจะบอกว่าเอ้ยผ่านมาแล้วก็พูดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะลองไปย้อนดูเทปก่อนๆของอาจารย์ก็ได้ทั้งที่ในYoung Enjoy by Charlotte ก็ได้นะคะหรือว่ากับรายการอื่นๆเนี่ยอาจารย์ก็จะพูดมาว่า
ใช่ครับ
ค่อนข้างจะเป็น พูดมาตลอดเวลาใช่ใช่พูดมาตลอดเวลาตามนั้นคือไม่ได้มาเปลี่ยนตามเหตุการณ์ที่มันเกิดไปแล้วนะคะแต่ยังไงก็ตามเรื่องของโหราศาสตร์เนี่ยค่ะก็ถือว่าเรานำมาเพื่อว่าให้เป็นแนวทางละกันว่าเดือนไหนมันจะดูเหมือนดีเดือนไหนจะไม่ดีแต่ว่าไม่ใช่ไปงมงายว่าโอ้โหพอบอกว่าไม่ดีแล้วฉันไม่ทำอะไรเลยอันนั้นมันจะไม่ดีกว่าเพราะว่า
เป็นเดือนต่อเดือน ใช่ ไม่เลยครับ ถูกต้องครับ ถูกต้อง
เราก็จะไม่มีเงินเข้ากระเป๋าด้วยนะคะยังไงทั้ง
สุดท้ายต้องใช้หลักคำสอนพระพุทธเจ้าครับพี่ฉลอดคือเราต้องเชื่อในสิ่งที่มีเหตุและผล
ใช่ ค่ะ
และเชื่อในสิ่งที่เรียกว่าศรัทธาที่ต้องประกอบด้วยปัญญา
ค่ะ
หลักโหราศาสตร์ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนั้นมันจะเป็นการเตือนสติและให้กำลังใจคนมากกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะก็อาจารย์สรุปได้ดีมากเลยค่ะก็ต้องมาด้วยปัญญาด้วยนะคะก็
ใช่ครับ
ขออวยพรเลยนะคะอาจารย์เราสองคนก็ขออวยพรให้ผู้ที่รับชมอยู่นี่ก็สามารถที่จะเดินก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคงนะคะและพบทางออกนะคะไม่ว่าถ้ามีปัญหาก็ขอให้มีทางออกแล้วก็ถ้าเผื่อว่าธุรกิจเดินไปได้ก็ขอให้ดียิ่งขึ้นนะคะและปราศจากโรคภัยค่ะเราคงจะเจอกันใหม่ก็น่าจะประมาณหลังเมษานะอาจารย์เรามาดูกันซิว่ามันจะมีอะไร
ครับ ใช่ครับ ครับ ผมว่าถ้าเกิด โควิดมันกลายเป็นไข้หวัดธรรมดาจริงๆเราน่าจะมาคุยอีกทีเนี่ยเราจะได้ประกาศอิสรภาพแล้วก็ประกาศชัยชนะกันสักที
อ๋อใช่ใช่มันเพราะฉะนั้นมันจะมีช็อตหนึ่งก่อนว่าโควิดมันจะกลายไหมจะกลายเป็นพระเอกไหมนะคะถ้าเผื่อตรงนั้นมาเราก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งกับอีกอันหนึ่งก็คือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่อะไรไหมในเดือนเมษายนนะคะ
ครับ ได้ครับได้ครับยินดีเลยครับ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณอาจารย์ด้วยขอบคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ